ดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนูนะคะ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปผัดให้หอมนะคะ เมนูนี้เราจะไม่ใช้เนื้อนะคะ ไม่ใช้เนื้อสัตว์นะคะ ผัดพริกให้หอม เติมน้ำมันลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพริกกระเทียมเขาจะหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กะหล่ำปลีที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปค่ะ นะคะ กะหล่ำปลีที่เราหั่นไว้ลงไปนะคะ อันนี้เราใส่ไปเยอะพอสมควรนะคะ เพราะผัดไปสักพักเดี๋ยวกะหล่ำปลีเขาก็จะยุบลงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงนะคะ เราเริ่มใส่เครื่องปรุงนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ และเพิ่มรสชาตินะคะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ค่ะ น้ำมันหอยลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใช้ของอะไรก็ได้นะคะ ผงปรุงรสนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตัดหวานนิดนึงนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดให้นะคะ กะหล่ำปลีเข้ากับเครื่องปรุงนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำทานช่วงเย็นนะ ใครไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ก็สามารถทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาได้นะคะ รสชาติจะกลมกล่อมคล้ายๆผักบุ้งไฟแดงค่ะ แต่อันนี้เราใช้วัตถุดิบที่เป็นกะหล่ำปลีนะคะ นะคะ ถ้าใครสนใจลองทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ นะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับครัวบ้านป้าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ